ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเรียกว่าเรามีกระแสหรือมีข่าว Update จากทางคุณทรัมป์เนี่ยออกมาเรื่อยๆเลยนะครับที่เขาจะมีการขึ้นภาษีกับคนนู้นคนนี้หรือว่าหลายๆประเทศเนี่ยก็ขึ้นภาษีสวนกลับมาเหมือนกันนะครับเรื่องของภาษีเองเนี่ยอาจจะเป็น
ครับ
key driver เนาะที่ทำให้ตลาดเขามีความผันผวนแล้วในความผันผวนนี้เนี่ยใครที่ได้ประโยชน์นะครับหรือว่ากลุ่มไหนที่น่าสนใจในการลงทุนกลุ่มที่เป็น
อ่า
high dividend เนี่ยน่าสนใจ
มีคำถามเกิดขึ้นครับสำหรับการสมัครประกันชีวิตนะครับที่ควบการลงทุนนะครับหรือว่า Unit Link กับแบบประกันครับที่เรียกว่า Universal Life เนี่ยจริงแล้วมันต่างกันในมุมไหนบ้างครับ
ประเด็นที่สำคัญอย่างมากเลยนะครับก็คือว่า Universal Life เนี่ยมันเป็นประกันชีวิตควบการลงทุนที่มีการการันตีผลตอบแทนส่วน
ครับ
Unit Link เนี่ยเรียกว่าผู้เอาประกันหรือคนที่ซื้อประกันนี่แหละต้องเป็นคนเลือกการลงทุนเองนะว่าจะลงทุนในอะไรอยากจะลงทุนในกองทุนไหนนะครับซึ่งเขาไม่ได้มีการการันตีไว้
ครับ ครับ
คือโรคตัวน้ำไขสันหลังในสมองมาก โดยปกติที่สมองอยู่ในนั้นอ่ะมันจะแช่อยู่ในน้ำซึ่งไอ้น้ำเนี่ยมันคือน้ำไขสันหลัง ถ้าเกิดมันมีอะไรไปกระทบกระเทือนทำให้มันเกิดการสร้างน้ำไขสันหลังมากกว่าปกติ หรือเกิดการระบายน้ำไขสันหลังได้น้อยกว่าปกติ ตรงนี้มันก็เลยจะทำให้น้ำในนั้นอ่ะมันคั่งขึ้นเรื่อยๆ ในเด็กเราจะพบว่าจริงๆตัวกะโหลกเขายังไม่ปิดหัวก็จะค่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆ ผลข้างเคียงที่เกิดจากโรคครับพอน้ำมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันจะไปกดตัวเนื้อสมองทำให้การเจริญเติบโตของสมองมันผิดปกติไป
และนี่คือ The Advisor ใน EP ที่ 84 ครับ
เรียกว่ามีการ Update ตัวเลขการขึ้นภาษีกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับการจากฝั่งของคุณทรัมป์นะครับแล้ววันนี้ครับเราจะสรุปกันว่าเอ๊ะแล้วใครโดนอะไรยังไงเท่าไหร่มี
ครับ
add-on เพิ่มขึ้นมาด้วยเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างในช่วงแรกห้ามพลาดเลยนะครับ
และในช่วงที่ 2 ครับแน่นอนครับการทำประกันชีวิตครับแบบ Universal Life นะครับกับแบบ Unit Link ครับผลตอบแทนที่ควรจะได้ต่างกันยังไงมันมี character มันมีรูปแบบที่แตกต่างกันยังไงความเสี่ยงที่เราต้องรับมันเป็นยังไงติดตามได้ในช่วงที่ 2 ครับ
และในช่วงที่3ช่วงสุดท้ายนะครับอีกเช่นเคยครับคุณหมอจะมาเล่าให้เราฟังถึงเรื่องโรคร้ายในเด็กแต่วันนี้เนี่ยจะเป็นโรคอะไรน่าสนใจแค่ไหนห้ามพลาดในช่วงที่3ด้วยนะครับ
ผมเชื่อว่าทุกคนพร้อมรับฟังคอนเทนต์ในวันนี้แล้วครับแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราทั้งสองคนด้วยครับถ้าพร้อมกันแล้วไปชมช่วงที่ 1 กันเลยครับ
คุณกลางครับต้องบอกว่าจริงๆในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเรียกว่าเรามีกระแสหรือมีข่าว Update จากทางคุณทรัมป์เนี่ยออกมาเรื่อยๆเลยนะครับที่เขาจะมีการขึ้นภาษีกับคนนู้นคนนี้หรือว่าหลายๆประเทศเนี่ยก็ขึ้นภาษีสวนกลับมาเหมือนกันนะครับแต่ว่า
ครับ ฮะ
ในวันนี้ครับเราก็จะมาสรุปให้ฟังแบบเข้าใจง่ายนะครับว่าเอ๊ะหลังจากที่คุณทรัมป์เขาประกาศมาแล้วว่าโอเคสุดท้ายเนี่ยเขาจะยืด deadline ไปเป็น1สิงหาแล้วเขาบอกว่าเขาจะไม่ยืดให้แล้วเนี่ยณวันนี้ใครโดนภาษีกันเท่าไหร่บ้างครับ
ฮะ มาดูตารางในชาร์ตนี้กันได้เลยครับบอสครับ
ใช่แล้วครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเราเนี่ยเปิดให้ดูว่าเอ๊ะในวันที่2เมษายนที่เขาชูไอ้บอร์ดมาเนี่ย ใครโดนยังไงบ้างนะครับ แล้วพอมาในเดือนกรกฎาคมนี้เนี่ยเป็นยังไงกันต่อไปนะครับ
ครับ
ซึ่งก็ต้องบอกเขาว่าในระหว่างนี้มันมี add-on ขึ้นมาด้วยนะครับซึ่งคุณทรัมป์เนี่ยเขาบอกว่าโอเค
ครับ
ถ้าใครนะที่เป็น partner หรือเป็น member ของกลุ่ม BRICS เนี่ยเขาจะเพิ่มอีก 10% นะครับ กลุ่ม BRICS รวมใครบ้างนะครับ ก็จริงๆเนี่ยถ้าตามตัวอักษรเนี่ยมันจะมีบราซิล มีรัสเซีย อินเดีย China
จีน
ครับผม แล้วก็อีกคนนึงจะเป็นใครครับ South Africa ครับผม
โอแอฟริกา
<laughs> นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกถ้าใครที่เป็น member ในกลุ่มนี้เนี่ยจะบวกไปอีก 10% ซึ่งบ้านเราเองครับที่ไทยนี่แหละครับเพิ่งเข้าไปเป็น partner เนี่ยในช่วงมกราปีนี้ด้วยนะครับ
partner
เรียกว่า
ครับ
กำซับกำซ้อนจริงๆนะครับ ซึ่งพอเราดูตามชาร์ตเลยนะครับ คนที่เรียกว่าลงมาเยอะๆตัวอัตราภาษีที่เขาลดลงมาเยอะเนี่ยจากอย่างเช่นเวียดนามครับเวียดนามเนี่ยตอนแรกเขาโดน
ครับ
46 ครับ คุยไปคุยมาดิวไปดิวมาครับเหลือ 20
ครับ
นะครับ ซึ่งก็จริงๆเขาก็อยากได้ดิวที่มันดีกว่านี้แหละ แต่ว่าณตอนนี้ที่เขาประกาศออกมาเนี่ยอยู่ที่ 20% นะครับ
ครับ
ส่วนอินโดนีเซียบ้างนะครับ ตอนแรก 32 ไปไปมาเหลือ
จบ 19
19 นะครับ แต่ว่าอินโดนีเซียเป็น partner ในกลุ่ม BRICS นะครับ เพราะฉะนั้นก็ถูกต้องนะครับโดนอีก
โดนไปอีก 10 กลายเป็น
10 เป็น 29 นะครับ
ครับ
ซึ่งก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าหลายๆคนก็เรียกว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะคล้ายๆเดิม ใกล้ๆเดิมนะครับ
ครับ
ดูอย่างไทยบ้างนะครับ ไทยเนี่ยตอนแรก 36 นะครับ คุยกันอีกท่าไหนไม่รู้ครับเหลือ 36 เท่าเดิม <laughs> ครับผม
จบ ครับ ดันเป็นสมาชิกกลุ่มบริกอีก
เรียบร้อยครับ เป็น 46 ไปเลยนะครับ ตอนนี้ซึ่งผมเชื่อว่าในฝั่งบ้านเราเนี่ยเขาก็อยากได้ better ที่มันดีล better deal มากกว่านี้นะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่า 1 สิงหาเนี่ยจะทันไหมนะครับ เพราะมันก็ใกล้เหลือเกินครับคุณการ
ใช่แล้วครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมคิดว่าหลายๆคนคงเซอร์ไพรส์กับประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นพันธมิตรที่ดีกับอเมริกามาโดยตลอดนะครับ
ครับ
เป็นที่ตั้งฐานทัพของอเมริกาด้วยนะครับ แต่เดิมเขาโดน 24% นะครับ ตอนนี้เขาโดน 25% นะครับ เท่ากับเกาหลีใต้นะครับ แต่ดีนะครับที่เขาดันไม่ได้เป็นสมาชิกของกลุ่ม BRICS นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือไม่โดน add on อีก 10% นะครับ หลายๆคนก็เซอร์ไพรส์กับญี่ปุ่นเหมือนกัน เพราะคิดว่าน่าจะได้ rate ที่ดีกว่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นครับสภาวะ global trade ในตอนนี้นะครับก็ดูไม่ได้ราบรื่นเท่าไหร่หลังจากผัดผ่อนมา 90 วัน หลังจากวันที่ 9 เมษายนที่คุณทรัมป์ประกาศว่าอีก 90 วันเขาจะมาคุยกันอีกทีครับบอสครับ
ใช่แล้วครับ ก็ผมว่าหลังจากวันที่ 1 สิงหาเนี่ยเราก็คงจะมีการหยิบยกเรื่องนี้แหละมา Update กันอีกสักทีนึงว่าหลังจากผ่าน deadline ไปแล้วเนี่ยเขาทำยังไงต่อเขาเลื่อนอีกไหมหรือว่าเขามีการปรับเปลี่ยนตัว rate นี้กับใครบ้างนะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งจริงๆในต้องบอกครับว่าในช่วงที่ผ่านมาหรือว่าอีเวนต์ในช่วงนี้เองเนี่ยเราก็เห็นว่าโอเคตลาดเนี่ยมันมีความผันผวนมากเนาะทั้งลงทั้งขึ้นอะไรต่างๆเนี่ย
ฮะ
ซึ่งในเรื่องของภาษีเองเนี่ยอาจจะเป็น key driver เนาะที่ทำให้ตลาดเขามีความผันผวน แล้วเราก็ไปดูว่าแล้วในความผันผวนนี้เนี่ยใครที่ได้ประโยชน์นะครับ
อ่า
หรือว่ากลุ่มไหนที่น่าสนใจในการลงทุนนั่นเองครับ
ครับ
ซึ่งเราก็ไปเจอมาเหมือนกันว่ากลุ่มที่เป็น high dividend เนี่ยน่าสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่ง global ก็ดีหรือ even ฝั่งหุ้นไทยก็ดีที่เป็น high dividend เนี่ยต้องบอกว่า performance ดีมากนะครับ
ครับ
ซึ่งแน่นอนครับว่าตัว indicator ที่เราเอามาให้ดูว่าเอ๊ะไม่ใช่เราคนเดียวนะที่สนใจนะครับเราก็ดูว่า Fund Flow เนี่ยเขาไหลเข้าหุ้นกลุ่ม High Dividend เนี่ยเรียกว่าทั่วโลกเลยนะครับ
ฮะ
จริงๆเนี่ยพอเราดูชาร์ตนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าในปีที่ตลาดมันไม่ค่อยดีเนี่ยปี 21 ปี 22 อะไรพวกนี้ครับรวมถึงปีนี้ปี 25 เนี่ยมี Fund Flow ที่ไหลเข้ากลุ่ม Global High Dividend เนี่ยเยอะมาก
สูงมากครับ
สูงมากใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยอาจจะมาลิงก์เขาว่าเอ๊ะ performance ในปีนี้เนี่ยหรือหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยกลุ่ม High Dividend ก็ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าสาเหตุหนึ่งเลยเนี่ยที่คนชอบซื้อหุ้นที่มี dividend หรือหุ้นที่มีปันผลเนี่ยหลักๆก็เพราะว่าคือเราไม่รู้หรอกว่ากำไรบริษัทจดทะเบียนมันจะเพิ่มขึ้นลดลงอะไรยังไงในช่วงระยะสั้นถูกไหมครับแต่ว่าเรียกว่าปันผลหรือว่าเงินที่เขามีการจ่ายมาให้เราเนี่ย
ครับ
เรียกว่ามันมีความแบบแน่นอนหน่อยหรือว่าเรามันสามารถคาดหมายได้บางส่วนแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็กลายเป็นว่าโอเคกำไรเรื่องของราคาไหมเนี่ยเอาไว้ก่อนแล้วกันแต่อย่างน้อยๆฉันขอมีเงินปันผลเนี่ยไว้อุ่นใจก่อนนะครับก็เลยกลายเป็นว่าหุ้นในกลุ่มนี้เนี่ยมันมีความผันผวนที่น้อยกว่าหุ้นโดยรวมนะครับอย่างในรูปนี้เนี่ยเรามาโชว์ว่าเอ๊ะแล้วในช่วงเรียกว่าเป็นมีปัญหาด้านเศรษฐกิจหรือว่าวิกฤตอะไรต่างๆในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยความผันผวนเขาเป็นยังไงนะครับ
ครับ ครับ อ่า
คุณการช่วยลองเล่าให้ฟังหน่อยครับว่ารูปนี้เนี่ยเอ๊ะใครเป็นเส้นดำใครเป็นเส้นฟ้าครับคุณการครับ
ซึ่งต้องบอกว่าอย่างนี้ครับ
ครับ
เส้นฟ้าเนี่ยมันคือ global high dividend ครับคือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าสิ่งที่เราเอามาโชว์ทุกคนให้เห็นเนี่ยก็คือความผันผวนที่เกิดขึ้นนะครับทั้งหุ้นโลกโดยปกตินะครับผ่าน
ครับ ครับ อืม
MSCI All Country World Index Volatility ก็คือความผันผวนของหุ้นโลกปกตินะครับรวมถึงความผันผวนของหุ้น global high dividend
อืม
นะครับซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะสิ่งที่มันจะสะท้อนถึงความผันผวนเนี่ยมันคืออีเวนต์ต่างๆที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะอีเวนต์ที่ไม่ปกติ
อืม ครับ
นะครับอย่างเช่นอีเวนท์ที่โอเคสภาวะเงินเฟ้อมันสูงกว่าปกติ
อืม
นะครับแล้วเฟดเขา behind the curve ธนาคารทั่วโลกเขา behind the curve จนทำให้เงินเฟ้อมันพุ่งสูงไปเนี่ยแล้วเขาขึ้นดอกเบี้ยตามไม่ทันเนี่ยเวลาที่เงินเฟ้อมันพุ่งขึ้นสูงๆปุ๊บเนี่ยครับความผันผวนมันมักจะเพิ่มขึ้นตามเนี่ยดูช่วงที่มันเงินเฟ้อสูงๆเนี่ยครับ
ครับ อืม
global high dividend ก็มีความผันผวนสูงแต่ต่ำกว่านะครับต่ำกว่าความผันผวนที่เกิดขึ้นของหุ้นโลกโดยทั่วไปนะ
อืม
ครับช่วงโควิดก็เช่นเดียวกันนะครับรวมถึงช่วงที่เกิด Black Monday ด้วยนะครับก็คือช่วงที่เขา
อืม
unwind yen carry trade กันนะครับที่หุ้นญี่ปุ่นเขาลงเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นสภาวะปกติในตลาดหุ้นโลกอย่างเงี้ยนะครับความผันผวนทั้งหุ้นโลกก็ขึ้นนะครับแต่ว่าความผันผวนของหุ้น
อ่าใช่ครับ อืม
global high dividend ก็ต่ำกว่านะครับในรอบนี้ก็เช่นเดียวกันครับหลังจาก Liberation Day ในวันที่ 2 เมษายนครับความผันผวนเพิ่มขึ้นสูงมากนะครับเพราะว่าภาษีที่คุณทรัมป์ประกาศขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามครับความผันผวนของ
อ่าถูกต้องครับผม อืม
global high dividend ก็ยังต่ำกว่าหุ้นโลกโดยทั่วไปอยู่ดีครับบอสครับ
อ่าใช่ครับก็จริงๆเนี่ยผมว่านักลงทุนทั่วโลกเนี่ยก็น่าจะคิดคล้ายๆเราแหละว่า
ครับ
กำไรราคาหุ้นจะเป็นยังไงเนี่ยขอแปะไว้อีกเรื่องนึงก่อนแต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยขอให้มีเงินปันผลให้อุ่นใจไว้ก่อน
ครับ ครับ
นะครับซึ่งมันก็เลยทำให้เรียกว่าราคาของหุ้นปันผลเนี่ยผันผวนน้อยกว่านะครับอย่างที่
ครับ
อย่างกราฟที่เราได้เห็นกันนั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกว่าณวันนี้เนี่ยถ้าเราดูของภาพ global ก่อนเนี่ยแน่นอนครับว่าเราเห็นแล้วแหละว่าคนนักลงทุนทั่วโลกเนี่ยเขาคิดเหมือนเรานะครับแล้วณวันนี้เนี่ยยังลงทุนทันไหมนะครับสำหรับหุ้น
อ่าครับ
High Dividend นะก็ต้องบอกว่าเราเนี่ยก็ไปดูในรอบประมาณสัก10 ปีแล้วกันนะครับว่า valuation หรือความถูกแพงของหุ้นกลุ่มนี้ปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงนะครับเมื่อเทียบกับหุ้นทั่วไป
ครับ
หุ้นโดยรวมนะหุ้นปกตินี่แหละนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าณวันนี้เนี่ย หุ้นในกลุ่มที่เป็น High Dividend ที่จ่ายปันผลดีๆเนี่ยเขาถูกกว่านะครับก็ถ้าดูจากรูปนี้เนี่ยค่าเฉลี่ยเนี่ยก็เรียกว่าเอาความถูกแพงของ
ครับ
High Dividend หารด้วยความถูกแพงของหุ้นปกติเนี่ยปกติมันจะอยู่ที่ 0.82 0.82 เท่านะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสัก
ครับ
0.7 กว่าๆนะครับก็เท่ากับว่าจริงๆถ้ามันกลับไปค่าเฉลี่ยเนี่ยแค่นี้เองนะครับก็มี
75
upside แล้ว 9% ด้วยกัน
ครับ
นะครับซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าเราเนี่ยหันมาดูใกล้ๆนะครับหุ้นไทยนะครับก็ต้องบอกจริงๆช่วงนี้หุ้นไทยเริ่มฟื้นขึ้นมาบ้างนะครับหลังจากลงไปเยอะในหลายๆปีนะครับ
ครับ ฮะ
Dividend Yield ของกลุ่มหุ้นไทยเนี่ยโดยเฉพาะ Set HD เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 7% แล้วนะครับซึ่งก็สูงที่สุดในรอบ
ครับ
10 ปีเช่นเดียวกันสูงกว่าช่วงโควิดด้วยนะครับช่วงโควิดอยู่ประมาณ
ครับ ครับ
6 นะครับตอนนี้อยู่ 7% แล้ว
ครับ
นะครับถามว่า Set HD มันคือใครนะครับ Set HD เนี่ยคือ Set High Dividend นะครับซึ่งเขาก็จะเป็น
อ่า
index ที่เขารวมหุ้นประมาณสัก 30 ตัวอยู่ด้วยกัน
ครับ
นะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจริงมันจะเป็นหุ้นใหญ่แหละนะครับแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการจ่ายปันผลที่สม่ำเสมอนะครับมีเรียกว่าการเติบโตของบริษัทเนี่ยที่ต่อเนื่องนะครับสามารถจ่ายได้ต่อเนื่องด้วยอะไรต่างๆนะทำให้รวมมันอยู่ใน
ครับ
index นี้นั่นเองนะครับซึ่งณ วันนี้เนี่ยนอกจากที่เขาจะจ่ายปันผลเยอะแล้ว
ครับ
หุ้นเขายังถูกมากครับคุณการ
ครับ
ถ้าเราดูจาก price to book value นะครับหรือว่ามูลค่าทางบัญชีคิดง่ายๆเลยคือว่าถ้าสมมุติว่าเราเปิดกิจการนะครับต้นทุนของเราเนี่ยที่เป็นเจ้าของกิจการเท่าไหร่นะครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้เนี่ยมันอยู่ที่ 0.9 นะครับหมายถึงว่าสมมติผมสร้างกิจการมาล้านหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าผ่านไปผ่านมาเนี่ยคนสามารถซื้อกิจการผมได้ในราคา 900,000 นะครับก็เรียกว่าถูกกว่าเจ้าของกิจการด้วยซ้ำนะซื้อตอนนี้เนี่ยซึ่งย้อนไปช่วงโควิดมันอยู่มา1เท่านะครับตอนนี้ 0.9 ก็เรียกว่าถูกที่สุดในรอบ
ครับ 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 ครับ
15 ปีเลยครับการ
ใช่แล้วครับ โดยภาพรวมที่เราอยากสรุปภาพให้ทุกคนเห็นครับ ก็คือว่าตอนนี้ตลาดหุ้นน่ะจริงๆแล้วอ่ะ expectation หรือความคาดหวังของนักลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยมันค่อนข้างต่ำนะครับเขาก็เลยไม่ได้ให้
ครับ
value หรือให้ premium เนี่ยในราคามากนัก มันก็เลยทำให้ในมุมของ valuation เนี่ยมันดูถูกมากๆนะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วอ่ะถ้าสมมติมองในมุมของราคาอย่างเดียวอ่ะโอเคมันคงอาจจะถูกจริงนะครับ แต่ว่าถ้ามองในมุมของ investor ที่ต้องการความคุ้มค่าจากเงินลงทุนแต่ละบาทที่เขาใส่ลงไปเนี่ย
ครับ
การไปลงทุนในหุ้น High Dividend มันคุ้มกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นมุมของการที่เขาเทียบความถูกแพงกับตัวเองในอดีตนะครับ มันก็ดูคุ้มค่ากว่าจริงๆนะครับ รวมถึงการที่เขาไปเปรียบเทียบกับพันธบัตรรัฐบาล ซึ่งมันค่อนข้างชัวร์ในการได้ดอกเบี้ยขึ้นมานะครับ ส่วนต่างตรงเนี้ย เวลาเนี้ยมันก็สูงที่สุดในรอบ 15 ปีด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเนี้ยถ้าดูจากทั้งในมุมของการเปรียบเทียบกับตัวเองในอดีตเนี่ยและเปรียบเทียบกับดอกเบี้ยที่ได้จากพันธบัตรเนี่ยหุ้น
อืม
High Dividend ในไทยเนี่ยมันก็คุ้มมากเช่นเดียวกัน
ครับผม
นะครับซึ่งสภาวะแบบนี้มันเกิดขึ้นทั้งทั่วโลกและในตลาดหุ้นไทยแต่ในมุมของหุ้นไทยเนี่ยมันจะคุ้มกว่าการลงทุนทั่วโลกซะอีกนะครับมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าตอนนี้เราเลยอยากจะแนะนำหุ้นในกลุ่ม High Dividend เป็น
ครับ
Main Recommend ของเราครับบอสครับ
แน่นอนครับเรามาพร้อมกับ2กองทุนด้วยกันนะครับกองทุนหนึ่งในฝั่งของหุ้นโลกอีกกองทุนหนึ่งในฝั่งของหุ้นไทย
ครับ ครับ
นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าทั้ง2กองทุนเนี่ยอาจจะมาจากค่ายของ Tisco Asset หรือว่าบลจ. Tisco นะครับซึ่งก็
อ่าครับ
ต้องบอกว่าปีนี้เขาลีดตลาดขึ้นมาจริงๆนะครับ
ครับ
กองทุนแรกครับ Tisco Global High Dividend นะครับ
อ่า ฮะ
ซึ่งก็จะลงทุนในหุ้นทั่วโลกนี่แหละเรียกว่าเขาจะไปหาตัวของบริษัทที่แข็งแกร่งแล้วนะครับกำไรเติบโตดีนะครับรวมถึงสามารถจ่ายปันผลได้อย่างสูงและต่อเนื่องสม่ำเสมอด้วย
ครับ ครับ
นะครับอีกกองนะครับคุณการสำหรับหุ้นไทย Tisco High Dividend นะครับหรือว่า
ครับ
Tisco HD นะครับซึ่งต้องบอกว่าณวันที่เราถ่ายกันอยู่ตอนนี้นะครับกอง
ครับ
Tisco High Dividend กองนี้เนี่ยมี performance ดีที่สุดในกองทุนหุ้นไทยทั้งตลาดนะครับในปีนี้เลยตอนนี้เลยนะครับ
ครับ ใช่แล้วครับซึ่งถ้าใครนะครับมองว่าในมุมของ global ที่ลงทุนในหุ้นทั่วโลกเนี่ยแล้วมองว่าการลงทุนในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีโดยเฉพาะใน
อืม
Magnificent Seven เนี่ยมันค่อนข้างแพงไปแล้วนะครับถ้าหันกลับมาดูความคุ้มค่ามากกว่านะครับก็คง
อืม ครับ
High Dividend เนี่ยหุ้นกลุ่มนี้นะครับโดยเฉพาะในมุมของทั่วโลกเนี่ยมันยังไม่ได้ขึ้นไปเยอะมากนักนะครับประกอบกับ Dividend Yield ที่ได้เนี่ยมันค่อนข้างสูงนะครับซึ่งเรามองว่าเป็นความคุ้มค่าที่มากกว่านะครับโดยเฉพาะกองทุนของ
อืม
Tisco Global High Dividend
ครับ
นะครับซึ่งเป็น2กองทุนหลักเข้าด้วยกันอย่างกองทุนของ JP Morgan นะครับและกองทุนของ
อืม ครับ
DWS เนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในกองทุนที่ให้ performance ได้ค่อนข้างดี
อืม
นะครับแต่ว่าถ้าใครอยากจะลงทุนในไทยและคิดว่าตลาดหุ้นไทยตอนนี้มันถูกมากพอและเป็นจังหวะให้เราเข้าไปซื้อเนี่ยเราก็มองว่ากองทุน Tisco High Dividend เนี่ยแหละนะครับเป็นกองทุนที่ให้ผลตอบแทนที่ดีโดยเฉพาะผลตอบแทนในมุมของปันผลที่สูงในจังหวะเวลานี้เนื่องจาก
ครับ อืม
valuation ที่ตอนนี้มันลงมาค่อนข้างถูกมากครับบอสครับ
ใช่แล้วครับขอแย้มนิดนึงครับว่าในปีนี้เนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยรู้ว่าหุ้นไทยเนี่ยลงมาเยอะนะครับณวันที่เราถ่ายเนี่ยก็ลงมาประมาณสัก 16-17% แต่ว่ากอง
ครับ
Tisco HD ครับ performance เป็นบวก
นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น 16-17% นี้คุณไม่จำเป็นต้องดูนะครับคุณก็เป็นกองทุนที่
ครับ
outperform ตลาดและ outperform ค่อนข้างเยอะนะครับ Tisco High Dividend ก็เป็นหนึ่งในกองทุนที่ให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างดีนะครับโดยเฉพาะในมุมของผลตอบแทนที่ไม่เป็นลบเลยตลอดทั้งปีแม้ว่า Index จะติดลบเยอะก็ตามครับ
อืม ใช่แล้วล่ะครับส่วนในช่วงถัดไปกันบ้างดีกว่าครับคุณการ
ครับ
เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยไปรู้จักกันครับว่า Unit Link และ Universal Life ไอ้ประกัน2ตัวนี้เนี่ยมันคืออะไรแล้วมันน่าสนใจยังไงจุดเด่นเขาคืออะไรช่วงหน้ามีคำตอบครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ ในช่วงนี้ครับหลายๆคนน่าจะมีคำถามเกิดขึ้นครับสำหรับการสมัครประกันชีวิตนะครับที่ควบการลงทุนนะครับหรือว่า Unit Link กับแบบประกันครับที่เรียกว่า Universal Life เนี่ยลักษณะในการได้รับผลตอบแทนกลับมาเนี่ยในมุมของประกันชีวิตมันอาจจะแตกต่างกันนะครับอยากให้คุณบอสอธิบายนิดนึงครับว่าไอ้สองกรมธรรม์แบบเนี้ย
ครับ
Universal Life และ Unit Link ครับจริงๆแล้วมันต่างกันในมุมไหนบ้างครับ
นะครับก็จริงๆเนี่ยเราอาจจะชูเรื่องแบบความแตกต่างสำคัญของเขาก่อนแล้วกันนะก็
ครับ
ต้องบอกว่าจริงๆทั้ง Universal Life แล้วก็ Unit Link เนี่ยเขาเป็นประกันควบการลงทุนทั้งคู่นะครับแต่ว่าฟีเจอร์หรือรายละเอียดเนี่ยจริงๆต่างกันนะครับประเด็นที่สำคัญอย่างมากเลยนะครับก็คือว่า
ครับ ครับ
Universal Life เนี่ยมันเป็นประกันนะครับซึ่งมันเป็นประกันชีวิตควบการลงทุนที่มีการการันตีผลตอบแทน
ครับ แน่ๆได้เท่าไหร่จะบอกเลย
แน่ๆ ใช่ครับถึงแม้ว่าโอเคมันอาจจะไม่ได้มากมายนะครับแต่อย่างน้อยเขาการันตี
ครับ
นะครับส่วน Unit Link เนี่ยเรียกว่าผู้เอาประกันหรือคนที่ซื้อประกันนี่แหละ
ครับ
ต้องเป็นคนเลือกการลงทุนเองนะว่าจะลงทุนในอะไรอยากจะลงทุนในกองทุนไหนนะครับซึ่งเขาไม่ได้มีการการันตีไว้นะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งถ้าถามว่าเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยเอ๊ะแล้วใครเป็นคนบริหารการลงทุนล่ะนะครับแน่นอนครับว่าตัวของ
ครับ
Universal Life จากที่เราบอกว่ามีการการันตีเนาะตัวของบริษัทประกันเนี่ยเขาจะเป็นคนบริหารเงินให้เรา
ลงทุนเองบริษัทประกันลงทุนเองว่าง่าย
ถูกต้องครับในขากลับกันครับ Unit Link นะครับเมื่อกี้คือบอกแล้วก็คือคนเอาประกันนี่แหละนะครับหรือผู้ซื้อประกันเนี่ยจะเป็นคนที่เลือกเองว่าจะลงทุนอะไรสามารถบริหารจัดการพอร์ตการลงทุนได้เหมือนเราเป็น
ครับ
Fund Manager นะครับแต่ว่าการเลือกการลงทุนเนี่ยก็ต้องบอกมันก็มีความแตกต่างกันครับเพราะว่า1คือตัวของ Universal Life เนี่ยเขามีการเรียกว่าการันตีถูกไหมแล้วก็เรียกว่าบริษัทประกันเนี่ยเขาบริหารให้เรานะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่สามารถเลือกการลงทุนได้เองนะครับก็คือเราก็เรียกว่าปล่อยให้เขาเป็นคนบริหารให้แหละนะครับถ้าพูดกันง่ายๆนะครับซึ่งก็แน่นอนครับ
ครับ ครับ ฮะ
Unit Link เราเลือกเองนะครับ
ครับ
ซึ่งถ้าถามว่าระดับความเสี่ยงล่ะเป็นยังไงนะครับ Universal Life เนี่ยเนื่องจากมันมีการการันตีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่สามารถเอาเงินเราเนี่ยไปลงทุนอะไรที่มันเสี่ยงมากได้นะเพราะมันก็จะตามด้วยความไม่แน่นอนหรือว่ามีความผันผวนสามารถขึ้นลงแรงได้นะครับพอเขามีการการันตีปุ๊บเขาส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะซื้อเป็นพวกตราสารหนี้เป็นเงินฝากอะไรต่างๆนะครับทำให้การคาดหวังผลตอบแทนเนี่ยมักจะต่ำ
ครับ ครับ
ผลตอบแทนมักจะต่ำหรืออย่างเก่งก็คือระดับกลางๆนะครับ 3-4% แถวๆนี้นะครับในขณะที่ Unit Link เนี่ยถ้าเราสามารถเลือกได้เองเราอาจจะซื้อหุ้น100เลยก็ได้ช่วงไหนแบบเราอยากซื้อจีน
ครับ
100% อะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นความคาดหวังผลตอบแทนเนี่ยจะสูงมากนะครับหรือว่าจริงๆบางทีเนี่ยเราก็สามารถซื้อเรื่องของกองทุนที่มันไม่ค่อยเสี่ยงได้
ครับ ครับ
ตราสารหนี้เป็นพันธบัตรรัฐบาลอะไรต่างๆได้นะครับซึ่งผมเชื่อว่าพอฟังมาถึงจุดนี้เนี่ยทุกคนก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะไอตัว Universal Life เนี่ยมันไม่ค่อยคล่องตัวเลยนะ
ครับ
มันเรียกว่าซื้อที เราจะไปทำอะไรกับมันก็ไม่ค่อยได้นะครับไม่เหมือน
ครับ
Unit Link นะครับซึ่งก็ถูกต้องเลยนะครับเพราะว่าความยืดหยุ่นเนี่ยต่างกันมากนะครับ
ครับ
Universal Life เนี่ยแทบจะไม่ยืดหยุ่นเลยนะครับ fix ตลอดนะครับก็เรียกว่าความยืดหยุ่นต่ำในขณะที่
ครับ
Unit Link เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ได้เราสามารถเปลี่ยนค่าเบี้ยก็ได้เราสามารถเปลี่ยนเรื่องของฟีเจอร์ของประกันก็ได้
ครับ ครับ ครับ
เราสามารถเปลี่ยนกองทุนที่ลงทุนก็ได้นะครับก็เรียกว่ามีความยืดหยุ่นมากๆนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องเลือกเองนะครับมันก็อาจจะไม่ได้มีใครมีมาบริหารจัดการให้เรานะครับ
ครับ ครับ ฮะ
ซึ่งถ้าถามว่ามันเหมาะกับใครผมถามคุณการบ้างดีกว่าคุณการคิดว่า Universal Life เนี่ยมันเหมาะกับใครครับ
จริงๆ Universal Life เนี่ยผมคิดว่ามันเหมาะกับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้ต่ำและไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการจัดการการลงทุนด้วยตัวเองนะครับคือปล่อยให้บริษัทประกันเนี่ยเขาจัดการเรื่องการลงทุนเอง
อืม ครับ อืม
นะครับซึ่งอันเนี้ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่าบริษัทประกันเขาต้องการันตีกับเรานะว่า
ถูกต้อง
ผลตอบแทนที่เขาจะให้กับเราบนกรมธรรม์ Universal Life เนี่ยจะได้เท่าไหร่
อืม
ถ้าเรารับได้คือจบเพราะความเสี่ยงไม่ได้อยู่ที่เราครับความเสี่ยงอยู่ที่บริษัทประกันเพราะการันตีแล้วทำได้หรือไม่ได้ความเสี่ยงอยู่ที่เขา
อืม ครับผม
แต่ว่าถ้าเป็น Unit Link อย่างเงี้ยเราเลือกจะจัดการการลงทุนด้วยตัวเองนะครับเราอยากจะปรับเปลี่ยนการลงทุนไม่ว่าจะเป็นกองทุนรวมที่ผูกอยู่กับกรมธรรม์เนี่ยเราอยากจะลงทุนในหุ้นเยอะหน่อยเพราะอยากคาดหวังผลตอบแทนที่เยอะหน่อยเราก็สามารถเลือกได้นะครับเราชอบตลาดหุ้นนั้นๆมากหน่อยเช่นตลาดหุ้นอเมริกาตลาดหุ้นจีนตลาดหุ้นยุโรปอันไหนที่เราชอบมากกว่าเราสามารถเลือกที่จะลงทุนให้มันเยอะหน่อยได้นะครับซึ่งอันเนี้ยมันคือสิ่งที่เราเลือกเองมันยืดหยุ่นกว่าแต่สิ่งที่เราต้องรับก็คือว่าผลตอบแทนที่ได้รับผ่านตัว
อืม อืม อืม
Unit Link เนี่ยมันขึ้นอยู่กับผลตอบแทนในสิ่งที่เราเลือกมันจะไม่ได้ถูกการันตีถ้าดีก็คือดี
อืม ครับ อืม
ถ้าแย่ก็คือแย่มันไม่ได้มีอะไรถูกการันตีไว้ครับเพราะฉะนั้นความเหมาะสมของ
ครับ
Unit Link เนี่ยมันเหมาะกับการที่คนที่มีความรู้ระดับหนึ่งที่อยากจะจัดการการลงทุนด้วยตัวเองรับความเสี่ยงได้นะครับอันนี้ก็จะเหมาะกับเขามากกว่าและที่สำคัญคือ
อืม
Unit Link มันมีความยืดหยุ่นมากกว่าในการปรับเปลี่ยนแผนนะครับคนที่อยากจะปรับเปลี่ยนเส้นทางปรับเปลี่ยนวิธีการในการลงทุนของตัวเองปรับเปลี่ยนความเสี่ยงของตัวเองระหว่างทางอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้ในแผนของ
อืม ครับ
Unit Link ครับบอสครับ
นะเรียกว่าครบถูกต้องทีเดียวเลยนะครับคุณการซึ่งจริงๆนะก็อาจจะแบ่งแยกง่ายๆแล้วกันครับสำหรับใครที่เหมาะกับ
ครับ
Universal Life และใครที่เหมาะกับ Unit Link นะครับก็เริ่มจากตัวของ Universal Life ก่อนหลักๆก็คือคนที่อยากจะได้ความคุ้มครองเรื่องของชีวิตบวกกับว่าอยากจะมีการลงทุนในความเสี่ยงต่ำๆอาจจะเป็นพอร์ตเกษียณ
ครับ ครับ
พวกนี้หรือว่าแทนเงินฝากออมทรัพย์พวกนี้นะครับก็ตัวของ
ครับ
Universal Life เนี่ยอาจจะเหมาะนะครับแต่ว่าถ้าเป็นฝั่งของ Unit Link บ้างแน่นอนอยากได้ความคุ้มครองเรื่องของชีวิตเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ในเรื่องของพอร์ตการลงทุนเนี่ยอาจจะมองเป็นระยะกลางถึงระยะยาวนะครับที่อยากให้พอร์ตการลงทุนเนี่ยมันเติบโตไปด้วยนั่นเองนะครับและท่านผู้ชมทุกท่านล่ะครับใครที่เคยซื้อ
ครับ ครับ
Universal Life บ้างหรือว่าใครที่เคยซื้อ Unit Link บ้างสามารถพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกับเราได้ด้านล่างนี้เลยนะครับ
และในช่วงหน้าครับแน่นอนครับโรคร้ายแรงในเด็กครับในช่วงนี้จะเป็นโรคอะไรมาติดตามกันในช่วงถัดไปครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์เพชรสมบูรณ์กุลวุฒิผู้อำนวยการศูนย์บริการการแพทย์กรุงเทพประกันชีวิตครับ ก็สำหรับโรคน้ำไขสันหลังในสมองมากนะครับ ก็ต้องบอกว่าหลายๆคนอาจจะนึกภาพไม่ออกว่ามันคือโรคอะไร ถ้าเกิดเราเคยเห็นข่าว ผมขออนุญาตยกตัวอย่างเด็กเด็กหัวบาตร นะครับ ซึ่งน้องน้องบางท่านนะครับ ก็ อาจจะเจอแล้วว่าลักษณะของขนาดศีรษะเนี่ยค่อนข้างโตนะครับ แล้วก็ มีผลกระทบกับการใช้ชีวิตเช่นพัฒนาการของเด็กที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ หรือว่า ต้องติดเตียงพวกนี้เป็นต้น ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ต้องคอยดูแลตลอดเวลานะครับ อันนี้ก็คือโรคตัวน้ำไขสันหลังในสมองมากนั่นเองนะครับ ซึ่งสาเหตุการเกิดนะครับ จริงๆต้องบอกว่ามันเกิดได้หลายสาเหตุเหมือนกันนะครับ อย่างเช่น บางคนนะอาจจะมีความผิดปกติที่เป็นมาตั้งแต่กำเนิดเลยก็มีนะครับ เช่นโครงสร้างของสมองผิดปกติไป หรือบางคนอาจจะเกิดภายหลังได้นะครับ อย่างเช่นอาจจะมีการกระทบกระเทือนนะครับ หรือว่ามีการติดเชื้อบางอย่าง ซึ่งทำให้ระบบการระบายน้ำในสมองมันผิดปกติไปนะครับ มันก็เลยเกิดลักษณะของการที่ เกิดโรคขึ้นมานะครับ จริงๆด้วยตัวโรคครับ มันก็คือโดยปกติสมองข้างในสมองเราอะครับ มันจะเป็น เนื้อสมองเนาะ สิ่งที่สมองอยู่ในนั้นอะมันจะแช่อยู่ในน้ำ นะครับ ซึ่งไอ้น้ำเนี่ยมันคือน้ำไขสันหลังนะครับ แต่ทีนี้ปัญหาก็คือถ้าเกิดมันมีอะไรไปกระทบกระเทือนทำให้มันเกิดการสร้างน้ำไขสันหลังมากกว่าปกติ หรือการเกิดการระบายน้ำไขสันหลังได้น้อยกว่าปกติ ตรงนี้มันก็เลยจะทำให้น้ำในนั้นอ่ะมันคั่งขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งพอเราเห็นในเด็กอะครับ ในเด็กเราจะพบว่าจริงๆตัวกะโหลกเขายังไม่ปิด เพราะฉะนั้นนะพอน้ำไขสันหลังที่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอ่ะก็เลยจะลักษณะว่าหัวก็จะค่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆ ข้อเสียหมายถึงผลข้างเคียงที่เกิดจากโรคครับ พอน้ำมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันจะไปกดตัวเนื้อสมองทำให้การเจริญเติบโตของสมองมันผิดปกติไปนะครับ ในการรักษาครับ นอกจากรักษาต้นเหตุแล้วถ้า ต้องบอกว่าบางโรคบางสาเหตุสามารถรักษาได้บางสาเหตุไม่สามารถรักษาได้นะครับ แต่ว่าเสร็จทีนี้นอกจากเรื่องของต้นเหตุแล้วการ ที่เราจะให้การรักษาตามอาการอย่างหนึ่งก็คือการที่คุณหมออาจจะต้องใส่เครื่องมือบางอย่างเพื่อระบายน้ำไขสันหลังในสมองครับออกไปอาจจะไปปล่อยในช่องท้องหรืออะไรพวกนี้ก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งทำให้เหมือน นึกสภาพเหมือนน้ำท่วมบ้านอย่างเงี้ยครับสิ่งที่เราทำก็คือเราต่อท่อเพื่อระบายไอ้น้ำที่ท่วมเนี่ยเอาไปปล่อยที่อื่นนั่นเองนะครับ ก็จริงๆอาการของเด็กที่อาจจะมีปัญหาเรื่องน้ำไขสันหลังในสมองมากครับก็อย่างแรกเลยคือ เด็กอาจจะมีพัฒนาการที่ผิดปกติไปนะครับเช่นเด็กอาจจะพัฒนาการช้าเป็นต้นหรือเด็กอาจจะดูคือถ้าเกิดเป็นเด็กโตหน่อยอาจจะมีเรื่องของอาการปวดศีรษะได้ดูซึมผิดปกติได้นะครับหรือถ้าเกิดเป็นเด็กเล็กเลยซึ่งยังคุยกับเราไม่ได้อย่างเงี้ยอาจจะต้องดูว่าเด็กดูค่อนข้างงอแงเยอะกว่าปกติหรือว่าโดยปกติเวลาที่เรามีการตรวจร่างกายของเด็กที่ไป ตามวงรอบที่คุณหมอกุมารแพทย์นัดนะครับส่วนใหญ่คุณหมอก็จะมีการวัดขนาดเส้นรอบวงของศีรษะของเด็กอยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็อาจจะเป็นลักษณะหนึ่งเหมือนกันที่อาจจะบอกได้ว่าโอเคศีรษะโตกว่าปกติแล้วนะคุณหมอก็อาจจะขออัลตราซาวด์ดูมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับหรือว่า จริงๆถ้าเด็กน้อยมากจริงๆมาสังเกตได้ว่าบางทีตรงข้างบนศีรษะครับมันจะมีจุดที่มันเป็นรอยต่อของกะโหลกมันอาจจะปูดขึ้นกว่าปกติได้ตัวนี้ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ดูได้เหมือนกันแต่ว่ามันอาจจะดูยากนิดนึงนะครับแต่หลักๆผมว่าอาจจะลองสังเกตดูพฤติกรรมเด็กก็ได้ว่าโอเคเด็กดูซึมดูงอแงกว่าปกติโดยที่แบบยังไงก็ไม่ดีขึ้นพวกนี้ผมว่าอาจจะต้องให้คุณหมอเด็กช่วยดูแต่ว่าเชื่อว่าโดยส่วนใหญ่ในเด็กเล็กอะครับเรามีนัดตามวงรอบเช่นรอบวัคซีนรอบอะไรอยู่แล้วก็ถ้าไม่แน่ใจอาจจะลองปรึกษาคุณหมอให้ช่วยประเมินเพิ่มเติมได้นะครับ ครับโดยส่วนใหญ่เราจะเจอในเด็กเล็กนะครับเด็กสักแบบต่ำกว่า5ขวบอะครับเนื่องจากว่าในเด็กที่โตกว่านั้นอ่ะตัวกะโหลกมันจะปิดแล้วล่ะนะครับเพราะฉะนั้นในเด็กเล็กแบบแรกเกิดถึงสักช่วงปี2ปีแรกอะครับพวกนี้อาจจะเจอได้นะครับแต่ว่าต้องบอกว่าโรคเนี้ยไม่ได้เจอบ่อยแต่ถ้าเจอแล้วครับมันมีความรุนแรงเนื่องจากว่าถ้าเกิดไม่ได้รับการรักษาอย่างถูกต้องครับจริงๆเด็ก ส่วนใหญ่ 50% เนี่ยเสียชีวิตก่อนอายุ3ปีนะครับ ต้องดูสาเหตุนะครับเนื่องจากว่า อย่างที่ผมเรียนว่าด้วยตัวโรคครับมันเป็นได้หลายแบบอาจจะเป็นเรื่องตั้งแต่กำเนิดเลยก็ได้หรือเป็นภายหลังก็ได้ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณหมอสามารถจัดการสาเหตุของการเกิดโรคนั้นได้อะก็อาจจะสามารถรักษาหายขาดได้แล้วก็เรื่องของอุปกรณ์การระบายพวกนี้อาจจะต้องดูเป็นเคสเคสไปแต่ถ้าเกิดว่าสมมติ ในกรณีที่มันเป็นโรคที่คุณหมอไม่สามารถรักษาที่ต้นเหตุได้ครับตรงนี้มันอาจจะต้องใส่ไอ้ตัวสายระบายเนี้ยไปตลอดชีวิตนะครับ แล้วก็คุณหมออาจจะต้องมีการนัดไปปรับสายอยู่เรื่อยๆพวกนี้เป็นต้นนะครับ ได้ครับก็สำหรับผลกระทบนะครับจริงๆเรื่องถ้าเกิดว่ารักษาได้ค่อนข้างเร็วอะครับแล้วก็เรื่องสาเหตุมันไม่ได้รุนแรงมากครับจริงๆผลกระทบอาจจะมีไม่เยอะนะครับอาจจะมีบ้างแหละแต่ว่าอาจจะเทียบกันกับเคสอื่นๆนะครับอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ว่าในเคสที่รักษา อาจจะแก้ปัญหาตัวสาเหตุไม่ได้นะครับหรือว่าอาการเป็นค่อนข้างเยอะแล้วครับต้องเรียนว่าพวกนี้มันจะกดเนื้อสมองค่อนข้างเยอะซึ่งอย่างที่เราทราบกันว่าพัฒนาการของสมองครับจริงๆมันจะค่อนข้างสำคัญมากในช่วง เด็กเล็กนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะพอเป็นช่วงเด็กเล็กแล้วก็มีปัญหาอันเนี้ยมันก็ทำให้มีปัญหาเรื่องสติปัญญาเรื่องพัฒนาการได้ซึ่งหลายๆเคสเราก็จะเจอว่าโอเคเด็กอาจจะต้องกลายเป็นผู้ติดเตียงแล้วก็เป็นพ่อแม่ต้องมาดูแลตลอดเวลาเลยก็มีเหมือนกันนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของ The Advisor ใน EP ที่ 84 นี้แล้วครับ
ท่านใดชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ครับ สามารถติดตามเราได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยครับ
แล้วถ้าท่านไหนนะครับอยากซื้อกองทุนง่ายๆเพียงปลายนิ้วสัมผัสนะครับไม่ว่าจะเป็น Tisco Global High Dividend หรือว่า Tisco High Dividend นะครับสามารถลงทุนง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน TISCO My Wealth นะครับ
ส่วนสัปดาห์หน้าครับเราจะเอาคอนเทนต์อะไรมาพูดคุยกันอีกอย่าลืมติดตามกันครับสำหรับวันนี้บอสและผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ